ไปดูความเคลื่อนไหวสงครามยูเครนกันบ้างนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมามีคนเรียกร้องบอกว่าช่วยอัปเดตหน่อยทีเนี้ย เดี๋ยววันนี้จะหยิบมาเล่าให้ฟังคร่าวๆก็แล้วกันนะครับความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในเรื่องนี้ ในวันนี้มาจากฝ่ายรัสเซียครับ ฝ่ายรัสเซียที่ว่าเนี่ยมาจากทั้งฝ่ายรัสเซียเอง แล้วก็พันธมิตรสำคัญของรัสเซียอย่างเบลารุสด้วยและเป็นความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับอาวุธด้วยนะครับหลักๆก็คือประธานาธิบดีปูตินออกมาระบุครับว่ารัสเซียอาจไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธนิวเคลียร์ก็ได้ถ้ารัสเซียพัฒนาขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกโอเรชนิกได้มากพอแต่ในขณะเดียวกันเบลารุสที่อย่างที่บอกว่าเป็นพันธมิตรหลักของรัสเซียแล้วก็เป็นประเทศที่มีพรมแดนติดกับยูเครนก็ออกมายืนยันว่าตอนนี้ เบลารุสเป็นชาติที่มีอาวุธนิวเคลียร์แล้วเราไปเริ่มจากความเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีปูตินกันก่อนนะครับสำนักข่าวทาสสื่อทางการรัสเซียรายงานอ้างถึงท่าทีประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียที่ระบุว่าขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกโอเรชนิกที่รัสเซียทดสอบยิงถล่มเข้าไปในยูเครนเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนเนี่ยอาจมาทดแทนอาวุธนิวเคลียร์ได้นะ ประธานาธิบดีรัสเซียระบุว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่รัสเซียมีขีปนาวุธนี้มากพอแล้วรัสเซียก็อาจจะไม่ต้องพิจารณาถึงการใช้อาวุธนิวเคลียร์อีกเลยก็ได้ ผู้นำรัสเซียกล่าวเรื่องนี้ระหว่างการประชุมกับสภาด้านสิทธิพลเมืองและสิทธิมนุษยชนโดยระบุว่าแม้ทางการรัสเซียเพิ่งปรับปรุงหลักการใช้อาวุธนิวเคลียร์โดยลดความเข้มงวดในการใช้งานอาวุธนิวเคลียร์ตอนนี้รัสเซียก็จำเป็นที่จะต้องพัฒนาขีปนาวุธโอเรชนิกเป็นหลักมากกว่าการจัดการเรื่องนิวเคลียร์ผู้นำรัสเซียบอกว่าถ้าเราลงไปดูรายละเอียดลึกๆเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าถ้ารัสเซียมีขีปนาวุธเหล่านี้มากพอรัสเซียก็จะสามารถละทิ้งตัวเลือกในการใช้งานอาวุธนิวเคลียร์ไปได้เลยก็ได้ ประธานาธิบดีปูตินกล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยการเตือนนะครับบอกว่าแต่ถึงอย่างนั้นรัสเซียก็ยังพร้อมทำทุกวิถีทางอยู่ดีนะเพื่อที่จะให้รัสเซียแข็งแกร่งขึ้นส่วนข่าวจากสื่อทางการรัสเซียอีกชิ้น มาจากสำนักข่าวทัสเหมือนกันแล้วก็รายงานออกมาในเวลาไล่เลี่ยกับข่าวที่ว่าประธานาธิบดีปูตินบอกว่าขีปนาวุธเหนือเสียงเนี่ยสามารถชดเชยทดแทนการใช้อาวุธนิวเคลียร์ได้ก็คือการพูดถึงพันธมิตรสำคัญของรัสเซียอย่างเบลารุสนะครับสื่อรัสเซียรายงานเรื่องนี้ระบุว่ามีนักข่าวไปถามผู้นำเบลารุสเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่รัสเซียอาจนำขีปนาวุธเหนือเสียงโอเรชนิกไปติดตั้งที่เบลารุสบอกว่า เรื่องขีปนาวุธเหนือเสียงเนี่ยมันเป็นไปได้ที่จะมีการติดตั้งที่เบลารุสด้วยหรือเปล่าปรากฏว่าประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ลูกาเชนโกผู้นำเบลารุสได้ให้ความเห็นกลับไปนะครับบอกว่าการติดตั้งอาวุธที่มีพลังสูงแบบนี้จำเป็นต้องมีความรับผิดชอบที่สูงตามไปด้วยก่อนที่ผู้นำเบลารุสจะใช้โอกาสนี้ยืนยันว่าในตอนนี้เบลารุสมีอาวุธนิวเคลียร์แล้วโดยเขาระบุว่าได้มีการติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ที่เบลารุสแล้วเป็นจำนวนหลายสิบหัวรบ ผู้นำเบลารุสระบุว่าหลายคนอาจเห็นเรื่องนี้ว่าเป็นเรื่องตลก แต่ผู้นำเบลารุสยืนยันว่าได้เดินหน้าในเรื่องนี้แล้ว ผู้นำเบลารุสย้ำเรื่องนี้ต่ออีกว่า นับตั้งแต่เกิดการใช้ระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาและนางาซากิ เมื่อสงครามโลกครั้งที่2ก็ไม่เคยมีใครที่กดปุ่มใช้นิวเคลียร์อีกเลย ไม่แม้กระทั่งบรรดาชาติมหาอำนาจนำของโลก แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ขอเตือนไปยังข้าศึกศัตรูของเบลารุส บอกว่าไม่ว่ายังไงเบลารุสก็จะไม่ยอมให้ใครก็ตามละเมิดดินแดนของเบลารุสอยู่ดี การออกมายืนยันในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีรายงานก่อนหน้านี้นะครับว่ารัฐบาลรัสเซียได้ประกาศแผนติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีที่เบลารุสครับ ซึ่งจริงๆแล้วฝ่ายเบลารุสก็เปรยๆเรื่องนี้ว่าการติดตั้งดำเนินการเสร็จสิ้นตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้วแหละ ฝ่ายรัสเซียชี้ว่านี่เป็นกระบวนการที่เหมือนกับที่สหรัฐทำกับดินแดนอื่นๆที่เป็นพันธมิตรของสหรัฐ ถ้ายังจำกันได้ก่อนหน้านี้รัสเซียได้ส่งระบบยิงขีปนาวุธอิสกันเดอร์ไปติดตั้งที่เบลารุสนะครับแล้วก็มีส่วนช่วยเบลารุสในการติดตั้งอุปกรณ์บนเครื่องบินรบ ให้รองรับอาวุธเฉพาะซึ่งน่าจะหมายความอื่นไปไม่ได้ครับนอกจาก การติดตั้งระบบให้เครื่องบินรบของเบลารุสสามารถยิงอาวุธที่ติดหัวรบนิวเคลียร์ได้นั่นเอง ขณะที่ความเคลื่อนไหวของฝั่งยูเครนครับประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนกล่าวเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ระบุว่ามีเพียงความเด็ดขาดเท่านั้นแหละที่จะสามารถทำให้สงครามที่รัสเซียรุกรานยูเครนยุติลงและนำพาสันติภาพอันยั่งยืนกลับมาได้รายงานของสำนักข่าว VOA ไทยรายงานระบุนะครับว่าผู้นำยูเครนกล่าวเรื่องนี้ไม่กี่วันหลังจากพบกับประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครงและว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โดยระบุว่าจะทำงานร่วมกับสหรัฐและฝรั่งเศสในการยุติสงครามยูเครนเป็นวาระสำคัญอันดับต้นๆและแสดงความขอบคุณว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์สำหรับความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าของเขาที่จะนำสงครามครั้งนี้ไปสู่จุดจบที่ยุติธรรมประธานาธิบดีเซเลนสกี้ยังกล่าวด้วยนะครับว่าตนได้บอกทรัมป์ว่าประธานาธิบดีปูตินแห่งรัสเซียกลัวเพียงแค่ทรัมป์และอาจจะแค่ผู้นำจีนเท่านั้นผู้นำยูเครนโพสต์ผ่าน X บอกว่าเรารู้ว่าอเมริกามีศักยภาพในการทำสิ่งที่น่าทึ่งต่างๆให้สำเร็จลุล่วงซึ่งเป็นสิ่งที่ชาติอื่นๆไม่สามารถทำได้พร้อมระบุว่าเพื่อบรรลุเป้าหมายในการสิ้นสุดสงครามเราต้องการความสามัคคีของอเมริกายุโรปและทุกคนบนโลกที่เห็นคุณค่าของความมั่นคงปลอดภัยเช่นเดียวกับจุดยืนที่แข็งแกร่งและการรับประกันว่าจะมีสันติภาพความเห็นของประธานาธิบดีเซเลนสกี้มีขึ้นท่ามกลางคำถามเกี่ยวกับความช่วยเหลือของสหรัฐต่อยูเครนในช่วงการเปลี่ยนผ่านอำนาจจากประธานาธิบดีโจไบเดนมาเป็นทรัมป์นะครับ ว่า การจัดส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆจากสหรัฐไปให้ยูเครนจะเป็นอย่างไรโดยฝ่ายทรัมป์ได้มีการกล่าวในการหารือเมื่อวันอาทิตย์บอกว่าควรจะมีการหยุดยิงในยูเครนโดยทันทีและเริ่มต้นการเจรจาระหว่างยูเครน กับรัสเซียนะครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหว ล่าสุด ที่ออกมานะครับเป็นความเคลื่อนไหว เรื่องสงครามยูเครนที่หยิบเอามาฝากกันครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.